iSteam ร้านขายเกมแท้ราคาถูกต้องที่นี่เท่านั้น ดับเบิลยู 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 ดอท ไอสตีม ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช
เดี๋ยวเราเดี๋ยวมันเวลาเราขึ้นฮอใช่ไหมนะ มันจะมีพาราชูทใช่ป่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาพาราชูทออกก่อน
อืม อืมอืม
ด้วยการ เราต้องไปโดดตรงนี้ จำไม่ได้ว่ามันต้องโดดตรงไหนนะ มันถึงจะเอาพาราชูทออกได้ อ๋ออ๋อนี่ไง นี่ไง เดี๋ยวนะก็โดดลงตรงนี้เลยครับ โดดลงไปปุ๊บ ผมขึ้นสูงอีกหน่อยนะ นะก็โดดลงไปแล้วก็ลงไปที่ตึกตรงนี้พอดี นะขึ้นไปอยู่ข้างบนใช่ไหมฮะตุบ <laughs> ว่าจะชนกำแพง <laughs> เหมือนจะเลย เหมือนจะเลย
เฮ้ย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 เคนเคนเอา ลงแม่งตรง โอ้ตาย โอ้ โอ้เอาไปเร็วเร็วลงมาลงมาพี่ไป
ตรงนี้เลยฮะ ไอ้ที่มันเป็นตึกที่กำลังสร้างเนี่ยฮะ เราแล้วก็ให้น้ำหมูโดดลงมาไง แล้วก็ตกลงมาตรงหน้าพวกผม
โอเค
แปะอะไรเงี้ย
เดี๋ยวหลิวดูพื้นที่หน่อยนะ ดู location นั่นไงกูตายอีกไหมเนี่ยกูตายแล้ว ไอ้แม่งเอ้ย พุทธ โอ้เดี๋ยวขอพี่ขออีกรอบนึงเดี๋ยว
เอามุมไหนดีที่โดดลงง่ายๆ น่าจะโดดจากตรงนี้แล้วโค้งเข้าไปน่าจะง่ายกว่าเดี๋ยวสูงอีกหน่อยดีกว่าเนาะ
เออเออเออ ปั๊บปั๊บปั๊บค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง lander เอ้ย landing ไม่ใช่ lander เอ้ยเอ้า ไม่โดน โอ้ อะไรวะเนี่ย
วันนี้แหละ มีบุคคลคนหนึ่งเว้ย มาท้าทายความเกรียนของแก๊งเราว่ะ มันนัดผมมาที่นี่ เห็นบอกว่าจะใส่เสื้อแดงใส่หน้ากากอะไรแปลกๆ พวกแกเห็นกันบ้างไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงมาจากไหน
ไอ้ ไอ้พวกเด็กๆทั้งหลายเอ็งไม่รู้ซะแล้วว่าข้าเป็นใคร อื
<laughs>
ม มันต้องเจออย่างนี้ ย่า
อะไรวะ อะไรวะ
อย่ามาเฮ้ยเฮ้ยพาราชูทเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเจ็ดเป็ด ตัว ตัวอีกเลยโอ้
น้ำหมูของเรานั่นเองเย่ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
เออ
อ่าวิ่งไปต้อนรับวิ่งไปต้อนรับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนน้ำหมูจะทำเด็กดูเยอะเด็กดูเยอะ
เดี๋ยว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 
ตัดผม
เอาไอ้มือมือซ้ายมือซ้ายพี่สั่นไงพี่ก็ต้องไปหาเออโอเคสวัสดีครับทุกคนนะฮะ
มีมี เอฟ ซี ตะหมูแบบเนื้อหนังแท้เลยเว้ย
หืม
ไหนวะ
นั่นน่ะนั่นน่ะยืนอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
ไหน
ไหนอ่ะ
ไปเลยโว้ยประกอดหน่อยทีนึง
นั่นน่ะ
โอ้ย โอ้ยไอ้บ้า พี่ก็หันหาไปดิโอ้ยใครนอนอีกแล้วเนี่ย
ก็ขึ้นสูง
โทษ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 เร็ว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  มอบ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 โอเคโอเคโอเคพี่จะยืนอยู่เฉยเอามาถีบหน้าทำไม มาถีบหน้าพี่ทำไมโอ้
สำหรับวันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็จะ เน้นๆในเรื่องของเราจะดึงตัวตนของน้ำหมูออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่าน้องๆเนี่ยจะชอบน้ำหมูตรงที่ว่าคำว่าอะไรนะเบส
อืม
เจ็ดรุ่น
ลองบอกดิ
เดี๋ยวก่อน
อ่าเย็ดนุ่น
แล้วก็แจ๊ดแจ๊ดอะไรประมาณ
อ่า
เจ็ด
นั่น
นี้
แปด
แหละฮะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวจืด
<laughs> เราจะมาดูกันว่าวันนี้พวกผมจะดึงคอนเซปต์นี้จากน้ำหมูได้มากน้อยแค่ไหนนะครับว่าแต่
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
หมูบอกเย่เลย
เย่
นานๆจะมีแล้ว
ดีใจดีใจดีใจปกตินะโดนชนตลอดไม่เคยขึ้นรถใครเลย
เท่าที่ดูจากในคลิปก็น่าจะอย่างนั้นนะ
อ่า อะไรประมาณนั้นนะมันมันมันเป็นอย่างเงี้ยมันในคลิปมันก็อย่างเงี้ย
ในคลิปในมากับผม
เออนะ
มากับผมไม่มีชนไม่มีชน
คือคือคือเอาเอาไอ้กูโดนขโมยตังค์ไอ้ไอ้เดี๋ยวก่อน มึงมามึงเอาตังค์กูคืนมายัดเป็ด เออเฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันล้มมันล้มมันล้มเดี๋ยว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 นั่นนั่นเอาเก็บตังค์
ขโมยตังค์แม่ง
เก็บตังค์กูไปอีกอ๋อ คือรู้ไหม ตั้งแต่เล่นมาพี่เล่นไฮนับครั้งได้อะได้ได้
โอเคฮะเดี๋ยวเราแก๊งพีทูนะฮะจะพาน้ำหมูไปดูเจ็ดเรือยอชต์ด้วยนะครับ
อื
น้องผม
ตะหลิวตะหลิว
ม แล้วไล่น้าขึ้นมาโอ้น้ามานั่งก่อนมาไล่น้าเปลี่ยนที่
โอ้ยสมัครเกิดเอาตังค์ไปหมื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมาจากไหนอ่ะ
ขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีด้วย
เอา
เอาตังค์มา
เนี่ยพอเห็นไหม
อืม
พอหลิวได้เนี่ยพอหลิวโดนเนี่ยได้ตังคืน
เลย เอ็งลากลงรถเฉยอะ
เอาดาวขึ้นเลย
ก็วันนี้นะฮะเราจะยืนอยู่ข้างนอกนะฮะเป็นกำลังใจให้น้าหมูนะฮะแล้วก็ฟังเสียงดูของน้าหมู
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้น้าเข้าไปคนเดียว
เราจะให้น้าหมูไปขโมยรถถังนะ
ให้เดี๋ยว ให้น้าเข้าไปคนเดียวใช่ไหม
เฮ้ย พ่อแกถ้าน้าหมูไม่ไปนะเว้ยผมอนุญาตเอาปืนอะไรก็ได้ยิง
เออ
แล้วก็ยิงจนกว่าจะออกรถ
หลิวแป๊บนึงนะกูไป
เดี๋ยวผมผมตาม
<laughs> กูยอมไปแล้วนี่ดีกว่า
ผมตามไปรับก่อน
ทำไมทำร้ายจิตใจอย่างนี้โอเคโอเคโอเคขึ้นได้ขึ้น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 เอาอย่าเออเออเออขึ้นได้
ไม่ได้น้าหมูน้าหมูมีมีอะไรจะโชว์อย่างหนึ่งครับวันนี้ผม
อ่า อ่า
ชิดชิดชิดแวะชิด
ซ้อมทีมงานมาไว้นะครับเพื่อให้น้าหมู
ว่าไง
ชิดแวะ
ดูนะครับเป็นคอนเซ็ปต์พิเศษนะครับโอเค
อืม
ดูนะดูไว้นะ
พวกเราสรรเสริญน้าหมูหน่อยหนึ่งสองสาม
อืม
ไปละโว้ย
เอาเฮ้ยเหี้ย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมแล้วทำไมน้าโดนยางของ
โอ้ โห
หลิวเหยียบตาย
ไม่มีใครบอกกูเลยว่าน้ำมันตื้น
โอ้ โอ้ ไม่แกแกน้ำตื้นกูนี่ลงปูนเต็มที่เลย
โอ้
ไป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 น้าหมูไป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 
ลุกขึ้นรถขึ้นรถลุกลุกลุกขึ้นมึงลงมาลงมานอนบนรถทำไม
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยจะถึงแล้ว จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ลุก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 เดี๋ยวโดนยิงยาง
น้าไปด้วยนะน้าไปด้วย
แล้วแล้วแล้วเอาตายตายพวกเราเอาเอา
น้าไปแล้วนะ
เอาเอาน้าขับวะน้าขับวะน้าไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ว่าขับโอ้ไอเราก็
นะ
นั่งเฉยเฉยเสยตุยดิ
โอ้ ตะหลิว ขนาดตอนตายยังฮานะคิดดูตายแล้วยังขับรถวนเป็นวงกลมให้ผมด้วยนะ
เฮ้ยรีบเข้ามาเถอะ
โอเคโอเคโอเคนะกำลังไปแล้วนะกำลังไปแล้ว epic
เบียร์หมอบเบียร์หมอบ
เราต้องดูนะน้ำหมูสวยตุ๋
พอปะ
ไอ้พวกเองเออในรถหมอบหมอบไว้มันจะได้ลู่ลม
ยตรงนี้
เออให้ให้น้ำหมูโดนยิงคนเดียว
ลูก มันไม่ใช่มอไซค์
เอาไม่ใช่มอไซค์เหรอ
ช่วยได้เยอะ
เอาแล้วโว้ยไปแล้วเอา เฮ้ยรอดไว้รอดไว้
มึงลงทำไมเบียร์
เฮ้ยน้ำหมูผมหลุดเข้ามาในฝั่งนี้เลยว่ะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวไป
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
โอเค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 พวกเองคุ้มกันนะด้วยเดี๋ยวนะไปเอารถถังให้แต่ตอนนี้รถถังอยู่ไหนวะ
นะครับเดี๋ยวพวกผมจะ
ตรงไปครับตรงไปตรงไปน้ำหมูตรงไป
เดี๋ยวพวกผมจะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะ
เออขอบคุณมากที่เป็นห่วง เป็นห่วงห่างๆไม่ต้องเป็นห่วงก็ได้ไอ้ซ้ายเนี่ย
ซ้ายนั่นไงขึ้นแรปไปเลยขึ้นแรปครับขึ้นแรปขึ้นแรป
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงพอหนุ่มนี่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 
แล้วทางแถวนี้ไม่มีคนเลี้ยวโค้งหน้า
ถังขยะ
อ่านั่นไงเหลียว นั่นไงมัน respawn อู้อู้อู้รู้รู้รู้เอาพี่เอาเอาน้าลงแล้วน้าลงแล้วเฮ้ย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 เหลียวคอยยิงให้ดีเหลียวเหลียว ว้าว ไหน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 ดูไหนไหนด้านขวาโอ้เฮ้ยหลิว
ยังไงอยู่น้ำขวาน้ำขวาน้ำขวา
อีฟเอาหลิวจัดโอ้ลื่น เดี๋ยวหลิวดูพี่เป็นตัวอย่างและนำไปใช้ไอ้เอาเอาบึกเอ้ยเอ้ยเอ้ย
นั่นไง
รถถังสามคันรถถังสามคันอยู่ตรงพี่อ่าโอเคระหว่างนี้เราทำอะไรดีนะไอ้พ่อหนุ่มรถสวยดีนะเราอ่ะ
ผมผมผมให้ยืมขับอ่ะ
อ้าว ไอ้หนุ่ม
อ่าอ่าอ่าพอละ
เคยเห็นนะอีปีกกระเป๋า
ล้มคนเดียว
โอ้โห ปฏิโถเอ้
ล้มคนเดียว
ยยังไม่ห้าพ่อหนุ่มดูนานะเอามาซ้อนก็ได้จะได้เห็นกันเออขอบคุณมากพ่อหนุ่มจะดึงออก
อ่าผมไม่ขับ
รู้ไหมเวลาคุยกับน้ำหมูรู้สึกเหมือนอะไรเหมือนแบบพระพระที่เขากำลังแบบอ่าอาโยม
เออ
อย่างนี้นะโยม
เอา โอ้ยเฮ้ยน้าไม่เห็นรั้ว ไอ้ที่พูดจริงๆพุ่มไม้มันบัง หลิวพี่ขอบอกอย่างหนึ่งว่ะ
ว่า
น้าปวดท้องว่ะ โอ้ย โอ้ขอโทษขอโทษโทษหลิวขอโทษขอโทษเดี๋ยวทุบทุบกระจกกันทุบกระจกเอากระจกมันไม่มีแล้วนี่หว่า โอ้โหจะเล่นมุกทุบกระจกไปป้าเอ้ยเอาไปไปถือว่าลืมแล้วกันมุกเมื่อกี้
สองขอขอเสียงน้ำหมูแบบโดดไปปุ๊บเย็ดเปียดเลยนะ
ไปแล้วกูไปแล้วกู
อ่า
สามไปเลย
ไปแล้ว
อ้าวอย่ามาเล่นอย่าโอ้ว้าว
ยามาเล่นยาคืออะไร
ต้องรอดกูต้องรอดกูต้องรอด
เอ้าไม่ไม่ไม่หลิวเคยเคยดูเปล่าพวกไลออนคิงอ่ะ
มันนั่นมันร้องอาสีเพ่งงามใช่ไหม
เนอะ อ้าวไอ้นี่ไง
อันนี้ยายมาเล่นยา
โอ้ยเดียวกาโอ้ยลงเลย
เออ คนไทย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเอาเอาลมแรงดิหลิวเอ้ย อืมน้าเจอมาแล้วของอย่างเงี้ยน้าควบคุมมันได้เดี๋ยวเดี๋ยวลงลงลง
เอาสไนสอยตัวเลย
เดี๋ยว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 อย่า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 เดี๋ยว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 
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้แม่เอาสักควงสว่านเลยเอาสักควงสว่านเลยนึกว่าพี่ดูบอลอยู่อะยังมีโอกาสถ้าจังหวะนี้จังหวะนี้น้าหมูน้าหมูเลี้ยงเข้าไปโดนโดนยิงโดนยิงไม่เป็นไรน้าหมูกันได้ถ้าทางเราจะอยู่เราจะตายบนฟ้าเนี่ยแหละไม่ไปไหนแล้ว
โอ้ย
เอาละน้าหมูอีปิกลงไปแล้วน้าหมู ให้กูลองเลย เอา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 ควงควงควงตกตกน้ำไหมโอ้โหไม่ตกยังกระชากตัวเองขึ้นมาได้เอาเอาเอาที่พวกเองสบายใจนะพ่อหนุ่ม
ไปไปไกลแล้ว
คือ
หลุดหลุดทะเลหลุดทะเลออกทะเล
เออ เออเอาเอาเอา เอาเอาตายตายไอ้นั่นตายเอาไอ้นั่นตายคือนะตายใน Game ไม่เป็นไรแต่ไอ้คนขำเมื่อกี้เนี่ยมันจะตายจริง
หลิว เรา มองไม่เห็นแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันไกลเกิน
มองไม่เห็นแล้ว
แล้วเรืออยู่ไหนวะ
เอาใช้คนยิงอะ
มองไม่เห็นแล้ว
เอาถ้าออกไปเกือบนอกแบบ
เอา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 เออเอา
ทำให้มันลอยตุ๊บป่องก็ได้
คือรอบรอบสุดท้ายเนี่ยน้าขอเบ็ดได้ไหม อ่าเรามาเบ็ดกันดีกว่ารอบสุดท้ายเราจะไม่แบบว่า
ฮะ
เบ็ดใครดีวะ
เบ็ดเลยเหรอ่ะ
ผมผมอ่ะผมมีเต็มที่อะผมให้ร้อยเดียวผมให้น้าร้อยเดียว
อ้าว เบ็ดหมื่นหนึ่ง
ผมมีร้อยเดียว
ต้องหมื่นต้องหมื่นเบ็ดเอ้าเบ็ดหลิวไม่ทันชิบหายกูไปเบ็ดใครวะเนี่ย
พันหนึ่ง เบ็ดตัวเองพันหนึ่ง
เบ็ดตัวเองพันหนึ่งนะ
บอกเขาอยู่ข้างหน้ามักจะชนะนะ
อ่า
เหรอ มันคือด่านอะไรครับนี่นะไม่เคยเล่นจริงๆ
เฮ้ย
เอาเจ็ตสกีไปแต่งยังไงอะ
อยู่หน้า
มาเลยครับเจ็ตสกีติดในตัดไอ้เบ็ดนี้
มันมีติดในตัดด้วยเหรอ เอาเอา
มี
มีติดในตัดด้วยเหรอน้าไม่รู้เลยนะเนี่ย
หลบไปหลบไปหลบไป
น้าอยู่หลังเขามานานอ่า
แล้วถ้าหมูมาชนอ่ะ
อ่าเอาน้าน้าขอโทษไอ้หลิวว่าไงวะ
เฮ้ยนี่
ไล่ชนน้ำหมูดีกว่า
อืม คือคือน้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้น้าชนะน่ะ น้าพูดตรงๆเอาเอากูขึ้นบกแล้วเอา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 อ่าตรงมา โอเคโอเค
รักนี้
กลับไป กลับไปเฮ้ยพ่อหนุ่มอย่าเบียด อืมน้าเรือแรงขอร้องนี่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  มันต้องอีปิกนะไปธรรมดาไม่ได้มันต้องทางลัดมาเป็นไง
ใครชนอะ
เออ โอ้
เอ้า
มันไปถึงไหนครับเนี่ย
กลับมา
อ๋อมีวก
เหมือนจะให้วนนะ
อ๋อมันให้วนเหรอ อื
แม่งเอ้ยไม่หนุกเลย
ม และ
หาความสนุกใส่ตัวเองเนี่ย
อืมไอไอสองคนข้างหน้าเขารีบไปไหนครับนะ
ความสนุกเลย
นะ
แม่งย้อนสอนว่าชน
อืม ว่าไงพ่อหนุ่ม เอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยพวกเราดักน้ำหมูหน่อยดิ
เฮ้ยเดี๋ยว นั่งเอาไหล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 ลงไปได้อ่านะอีปิกนะอีปิก นะอีปิกอ๋อ ไปเฮ้ยมันต้องขึ้นบกดิพ่อหนุ่มมา
ใครมันคิดสถานที่แข่ง
เออมันต้องขึ้นบกมันไม่ใช่จะลงน้ำเจ็ตสกีอะไรเขาให้ขับในน้ำนะเบียดกันไป
เฮ้ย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 
เอาต้นไม้ต้นไม้กูไม่เอาต้นไม้โอ้ ดุดอย่ามาเบียด ปกติก็ไปไม่ได้แล้ว
จะเร็ว ขี่ลัดมาเลยนี่
เอาเอา
เอ้า
ที่ผายแล้ว
อ้าวมันเป็น point to point นี่
ไม่ไม่เก็บแล้วไม่เก็บแล้วบอกเลยไม่เก็บแล้ว <laughs> ไม่เก็บแล้ว
เย้
เดี๋ยวอย่าให้น้าได้ ดี เอ็น เอฟ อีกนะ นะขอร้องนี่นี่ไง
แล้ว ใครไปชนนะหมู
แล้วน้าหมูมาอยู่ทำไมในพงหญ้า
เข้ามาแล้วน้ามาแล้วน้ามาแล้วอ่าข้างหน้าเข้าเส้นชัยได้ ขอร้องความสำเร็จนี้นะขอดื่มด่ำเถอะจริงๆดื่มด่ำมันต้องโชว์นี่ เอาอย่าชนเอา
พี่
เออ
อุตส่าห์จะได้เข้าอันดับดีๆแล้วเชียว
โอ้ โห
ใครมันถอยหลังเข้าวะเนี่ย
โอ้
ไอ้การ์ตูน
โห
ติด
เอาติดเอาเครื่องติด
ติด
โอเคครับไปเจอกันฟรีโหมดดีกว่าครับ
เอ้ยได้ที่หนึ่ง